เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สี่ เรื่องการเคลื่อนที่และแรงในข้อที่ สี่ กันแล้วนะครับ โดยเขาได้ให้ภาชนะ A B C D E และ F ที่บรรจุของเหลวชนิดเดียวกันนะครับผมของเหลวชนิดเดียวกันดังภาพ เรียงลำดับภาชนะของของเหลวที่มีความดันของของเหลวที่ก้นภาชนะจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรและเพราะเหตุใดนะครับผม โดยภาพก็เป็นดังนี้เลยครับ น้องๆคิดว่าเราจะเรียงลำดับความดันของของเหลวที่ก้นภาชนะจากมากไปน้อยได้ยังไงครับผม ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความดันคืออะไร อ่า ซึ่งเอาล่ะครับพี่ก็จะทำการเฉลยนะครับ แต่ใครที่อยากลองคิดเองก่อนเนี่ยก็สามารถพอสเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม แล้วลองทำดูเองก่อน จากนั้นก็ค่อยกดเริ่มแล้วมาฟังพี่เฉลยก็ได้ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เอาล่ะครับ พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่พร้อมก็พอสต่อได้เลยนะครับผม เฉลยก็คือ ปัจจัย ที่ส่งผลต่อแรงดัน มีอยู่สองอย่างครับ น้องๆพอจะจำได้จากการทดลองไหมครับผม อย่างแรกก็คือความหนาแน่นครับ ก็คือถ้าเกิดว่าความหนาแน่นเนี่ย ก็คือความหนาแน่นมาก ความดันก็มากครับผม ความดันก็มาก แล้วก็ข้อสองครับ ความลึกครับผม ยิ่งความลึกมากเนี่ย ความดันก็จะยิ่งมากครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าที่ความดันที่ความลึกมากๆเนี่ยก็คือจะมีน้ำที่กดลงมาเนี่ยในแนวตั้งฉากเดียวกันเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมครับผมมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่เกี่ยวเลยครับผมว่าปริมาตรของ ภาชนะที่บรรจุเนี่ยจะมีความกว้าง จะมีความโค้งมนแค่ไหน แต่เราดูแค่ความสูงอย่างเดียวเลยครับ เราดูแค่ว่าความสูงของวัสดุไหนเนี่ยมากที่สุด เท่านั้นเอง เราไม่ได้ดูว่าลักษณะของวัสดุนั้นเป็นยังไงเลยครับผม ขอแค่มันอยู่ที่ความสูงเท่ากันเนี่ย ความดันมันก็จะเท่ากัน แล้วถ้าเกิดว่าความสูงมันน้อยกว่าเนี่ย ความดันก็จะน้อยกว่าแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย ซึ่งเราก็จะได้ว่าความดันของ สารที่มากที่สุดคืออะไรครับ ก็คือ B ใช่ไหมครับผม เพราะว่า B เนี่ยลึกที่สุด ตามลงมาตามมาก็ด้วยสารต่อไปเลยครับ ก็คือ C ครับผม C แล้วก็ตามมาด้วย A แล้วก็ตามมาด้วย E เลยครับผม ในข้อนี้นะครับน้องๆจะต้องทำการเอาไม้บรรทัดนะครับ ทาบลงไปเลยครับผม ทาบลงไปใน น้องจะต้องเอาไม้บรรทัดเนี่ยทาบลงไปในหนังสือของน้องๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะได้ว่า B นะครับ มากกว่า C แต่ว่าจริงๆแล้ว A C A C E เนี่ยมีค่าที่เท่าๆกันเลยครับผม เพราะฉะนั้นจะเป็น C จะเท่ากับ A แล้วก็เท่ากับ E เลยนะครับผม แต่สามตัวนี้เนี่ยจะมากกว่ามากกว่าตัว D ที่เท่ากับ F ครับผม ถ้าลองไม้บรรทัดทาบเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าความสูงของสองตัวนี้เท่ากันแล้วก็ความสูงของสามตัวนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้เลยว่า ความดันนะครับมากที่สุดก็คือ B เพราะว่าสูงที่สุดแล้วก็ C A E เนี่ยจะเท่ากันแต่ทั้งหมดนี้จะมากกว่า D กับ F ครับผมเพราะว่า D กับ F เนี่ยมีความลึกที่น้อยที่สุดแต่ว่า มีขนาดแต่ว่า D เท่ากับ F นะครับผมเพราะว่าความลึกเท่ากันนั่นเองก็คือตามนี้เลยครับเพราะดูจากความลึกนั่นเองครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อนี้เราก็คือใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยที่ส่งผลแต่แรงต่อแรงดัน แต่เขาบอกว่ามันเป็นของเหลวที่มีที่ชนิดเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่นก็เลยเท่ากันก็เลยตัดเรื่องความหนาแน่นออกก็เลยเหลือแค่ความลึกแล้วพอเราเอาไม้บรรทัดทาบวัดดูในหนังสือเนี่ยเราก็ได้ว่า B จะมากกว่า C แต่ว่า C A E เนี่ยเท่ากันแต่ว่าก็มากกว่า D กับ F เพราะเพราะว่า D กับ F นั้นเท่ากันครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคำถามหน้านะครับสวัสดีครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ